ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงชลบุรีกันแล้วนะเกาะลอยนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ กับน้องเต้ยนะฮะ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม นี่ฮะ ขี่รถมานะครับ
อันตรายมากเลยเจ๊โชว์ร้อน
โช้ค
โชว์
น็อตจับตัวโช้คครับหลุดหายไปเลย โอ้โห
บูทหายตัวด้วยใส่บูทตัวด้วย
เออ
ไอ้บูทอยู่เปล่าวะบูทอยู่บูทอยู่
ตอนนี้เราก็ได้เข้าอู่พี่นะครับเข้ามาเปลี่ยนน็อต
เมื่อกี้ธนาก็ ท่อสแตนเลสร่วงอยู่บนถนนดีนะ
นี่เรียบร้อยนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับผม
รถเก่งย่ำมากระเด็นใส่รถดีไม่โดน
รู้สึกเป็นไง
สแตนเลสท่อเหล็กหนักยับ
มันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ดีไม่ดีน่าจะหลุดตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำ
ดีไม่กระเด็นเข้ารถไม่งั้นความ
เพราะว่าโซ่โซ่มันดังตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ ไม่ได้สังเกตใช่ไหม
ซ้ำอยู่เท่าไหร่ครับ
เออ เอารถจอด เห็นป่ะ แห่ก็มีคนหวาน มีแห่ปลากระบอก พี่ทนลองดูก่อนนะ น้ำสีแบบนี้มันเลยเหรอวะ
ปลาอะไรอ่ะ
ฮะ ว่า
ปลาอะไรอ่ะใช่ปลาหัวตะกั่วเปล่าหรือว่าปลา ไอ้นั่น ปลาอะไรอ่ะ
ไอหัวตะกั่ว
ใช่อ่ะ
เออ
เอาดิ
เต็มเลยเนี่ยเนี่ยบานเลยนู่นเนี่ยโอ้ฝูงใหญ่เห็นไหมน่ะ
ได้ได้ได้แต่ผมเอาหนึ่งเซนลงเลย
เออ สวัสดีครับผมทอมEsyFishครับผม
สวัสดีครับผมสุพลอิทธิฤทธิ์ครับผม
สวัสดีครับผมเต้ยพ่อบ้านหว่านแหครับผม
ครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ที่เกาะลอยกันนะครับผม วันนี้ มารอชมผลงานกันนะครับผมสำหรับ
เรามาหว่านเรามาหว่านปลาอะไร
วันนี้มาหว่านทุกปลาเลยนะได้ปลาอะไรแล้วก็เอาหมดนะครับผม
อ่าเอาโอเค
วันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์กันอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปรอดู
แย่ปลา กับสองช่องนะครับสองยูทูบเบอร์นะครับระหว่างทอมEsyFishกับพ่อบ้านหว่านแหนะครับวันนี้ก็รวมทีมกันนะครับเพื่อ อ่าสวัสดี
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคนทอมมี่ที่เป็นครับเขาจะหว่านสิบศอกห้าเซนดูในทะเลจะมีอะไรติดขึ้นมา
นะฮะนะครับผมเรามาดูช็อตครับ
เฮ้ยฝั่งนี้หวานได้ใช่ไหม
อ่าฮะ
นั่นมาเลย ดูนี่มีอะไรติดขึ้นมา
นะฮะ มาลุ้นกันครับผม นี่ครับผมหวานไปแล้วนะครับกับคุณทอมนะครับแหแห
เออ
ทำไมเป็นงั้นวะ
เต็มปากแต่หวานครึ่งเดียวครับผม
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรอ่อนดอยครับผม
งงมาก
อ่อนแอฮะ
อ่อนดอย โอเคฮะ
ไม่ไม่ไม่มีเรื่องครับ
ไม่มีลุ้นนะครับผม
แหพันนะครับ
ดูจากการแหพันกันแล้วนี่ไม่ต้องลุ้นแล้วครับว่าปลาจะได้หรือเปล่านะครับถ้าได้นี่ก็ถือว่าปลาคงจะตาบอดนะฮะ
ดูเด็ก พันกันเป็นกระจุกเลย
พันกันยุ่งยิ่งเลยเนี่ย
อันนี้ลุ่มเลยจบเลย
อ่าเคลียร์ไม่ดีครับ นี่ฮะ
ผมไม่อยากผมไม่อยากหวาน
ถือว่า
ทำไมอ่ะ หวานสิ
ผมไม่ผมไม่อยากหวานถ้าหวานไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะปวดไม่ไหว
อืม <laughs> เออ
โอ้โหติดอะไรวะ อ่ะ
สวัสดีครับผมดอกนี้ที่ทอมบอกว่าเห็นปลาหัวตะกั่วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นงานว่าดอกเนี้ยจะได้เกิดหรือจะได้หยาบ ถ้าไม่ใช่ปลาหัวตะกั่วนี่บอกเลยงานงอกเดี๋ยวไปลุ้นกันครับวันนี้
นี่ฮะเห็นฝูงอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่
ถ้าไม่ใช่นี่งานงอกนะคุณเทวฤทธิ์
นี่นี่นี่วิ่งเป็นฝูงใหญ่เลย คือหว่านใกล้ๆชิดๆนี้เลยนะลงไปเลย
อ่าเดี๋ยวรู้ ตรงไหนนะ
นี่เลย นี่เลยนี่นี่นี่ หว่านชิดนี้เลยนะมีเหตุนี่นี่นี่
ไป จะเกิด
มางี้ดิมาฝั่งนี้ดิ
จะเกิดไหม
นี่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  นี่แหละ
ปลาหัวตะกั่วเนี่ยนะ
เออ
เออมา
ใกล้ๆนี่แหละ
มา
รู้สึกมันเป็นไง ฮะ
<laughs> รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลย
ดูกัน
น้ำโคตรลึกอ่ะ เดี๋ยวไปดู
ปล่อยจมเลยปล่อยจมเลย
ใช่ป่ะ โอ้โหไม่ใช่ละมั้งนะ
เดี๋ยวดิ
<laughs>
เดี๋ยวผู้ชม
ไม่ใช่ละมั้ง
เฮ้ย
ปลาอะไรวะ
หัวตะกั่ว
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้โหหัวตะกั่วครับ
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
หัวตะกั่ว นี่แหละหัวตะกั่ว นี่หัวตะกั่วของแท้
หัวตะกั่วอะไรล่ะเนี่ย
นี่เออหัวตะกั่วนี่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 
เป็นแก้ว
เป็นแก้ว
ยังไงคุณเตวฤทธิ์
อร่อย อุ้ย ไม่ใช่น้อยนะยกขึ้นไปดูดิ เอาหมดครับนั่นไงหัวตะกั่วก็อยู่ข้างล่าง
โอ้โหโอ้ย
<laughs>
มันใช่ที่ไหนนะเนี่ย
ใช่ไหม เอาครับเอาหมดครับผม ปลาตัวนี้กินอร่อยนะ
แล้วแล้วไหนบอกว่าปลาหัวตะกั่ว ฮะ เมื่อไหร่บอกว่าปลาหัวตะกั่ว
ดูนี่ครับ
เอาเนี่ยเอาปวดเลยคันนี้
<laughs> ยังไง
โอ้โหเป็นแก้ว
อะไรนะ
ปลาเป็นแก้ว
อร่อยนะไอตัวนี้อร่อยมากนะครับผู้ชม ดู
มานี่มาปวดเองคันนี้ บอกแล้ว <laughs> พี่ทอมพี่ทอมเดี๋ยวมันปลิวลงน้ำนะ เดี๋ยวผมยังไม่หวานหรอก ผมดูรอรอดูก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันที่ เกาะลอยนะครับ สะพานข้ามฟากนะครับชลบุรี
ทอมบอกว่า
เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้เอาใหม่ นี่การจะเป็นปลากุแลแล้วกุเราแล้ว
นี่นะครับผมนะ คุณเทวฤทธิ์นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเขาบอกว่าปลาหัวตะกั่วนะครับ <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไง
ปลดมันเลย
เป็นไงแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เจอตะกัวของเทวฤทธิ์เข้าไป
ต่อไปจะเชื่อถืออะไรได้บ้างเนี่ย
ถือ
พี่สุโธนขอดูหน่อย
ถือก่อนแล้วกันพี่ทน
พี่สุโธนขอดูหน่อยพี่อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรครับ
ปลาหัวแก้ว
เอาปลาปลาหัวปลาซิว
ปลาเป็นแก้วอันนี้เราซัดมานี่สองโลเนี่ย
ปลาเตียว สองโล ทีเดียวสองโล
บอกได้เลยว่ารู้เรื่องต่อไปนี่ทุกคนห้ามไปเชื่อนะคุณเทวฤทธิ์เนี่ย <laughs> บอกอะไรนี่คิดหนักๆนะคิดต้องคิดให้หนักๆนี่ดีนะเป็นเซียนหนึ่งถ้าสองเซียนนี่ปวดขี้แตกเลยเนี่ย โอ้โห
ไหนได้เอาอีกรอบไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
action
พี่จะเอาปลาเป็นแก้วอีกไหมล่ะ
พี่จะเดินถอยผมไปไหนอะ มาใกล้ๆสิ เออใกล้ๆเลยมาใกล้อีก <laughs> เล่นตลกกันแล้วเนี่ย มาดูนี่ครับสิบสองห้าเซนเอ็นหนาของพี่ต้นคนหว่านแหนะครับวันนี้ก็มาทดสอบที่ทะเลอีกแล้ว
นะขาดอีกแล้วนะ ขาดซ่อมมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกับ
โอ้
คุณทองบานแหในช็อตนี้นะครับ
ไม่ใช่ละมั้ง
ผมซ่อมมาแล้วนะซ่อมหมดแล้วนะ
กับช่องของคุณทอม EsyFish นะครับ
ลมแรงขนาดนี้จะหวานแตกวะเนี่ย
หวานไปแล้วนะครับช็อตนี้ก็ถือว่าบานนะครับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยบานเท่าไหร่ยังไม่บาน
อุ้ย เต็มแหเลยว่ะ
เอ้ย
ดูดิดูดิ
ปลาอะไรเข้าเนี่ย
เอ้ย
ปลาอะไรเข้าวะเนี่ย
เอาแล้วฮะเอาแล้วครับผม
ออกไปแล้ว
<laughs> เอ้
อุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ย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 
คุณ
ถ้าติดปลากระบอกนี่น่าจะสามตัวโลแล้วพี่เนี่ย
อืม
ใช่ไหม ปลากระบอก
เป็นไงบ้างครับผม
แห
ล้างแหครับผม
แหสะอาดเลยครับผม
แหสะอาดครับ
พี่ทอมไม่เชื่อผม
เดี๋ยวหวานได้ ต้องเจอฝูงปลา
ผงใหญ่ผงใหญ่ผงใหญ่
ได้นั่นแหละ
โอเคครับผม
นะนะ
action ครับผม วันนี้เราเจอฝูงปลากระบอกแล้วนะครับไม่เย่คุณ ต้นนะครับพ่อบ้านหว่านแหเรานะครับเรียบร้อยกว่านะ
เฮ้ย
นะครับ อ๋อ
ปาดได้แตกเลย
นะครับคุณเต้ยนะฮะหวานไปแล้วนะครับมาดูครับว่าเราจะลุ้น
ไม่ทันหรอก
ฝูงนี้ได้เข้าไหมครับโอ้โหไม่ทันนะไม่ทันฝูงปลากระบอกน้ำลึกค่อนข้างจะเร็วครับ
ไม่เมื่อกี้มันชนอยู่แต่ว่าแหมันลงน้ำไม่ทัน
อืม ถ้าชนเนี่ยเราต้องเคลมประกันนะครับผมแต่อันนี้น่าจะหนีฮะหนีประกัน นะครับผม
แห แหเราลงน้ำไม่ทันครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแหเต็มหนึ่ง
อืม เสียดายมากครับเสียดายครับ
เฮ้ย
ฉากคุณทอมเป็นไงบ้างครับ
แหครับ
โอ้ล้างแหนะครับ ฝูงปลาชุดนี้ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้มาเป็น
ภารกิจรอบนี้เราไม่สำเร็จนะฮะ
สงสัย
คุณ
ถ้าไม่เปลี่ยนเอาสองเซนวะพี่
เออสองสิ่งก็ได้กว่า
เพราะว่ามันลุ้นไง
คุณเต้ยทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเสียค่าปรับนะครับเป็นเบียร์สามขวดนะครับผม เอาละครับคุณเต้ย โชว์ปลาหน่อยครับคุณเต้ยครับผม
ปลากุเลกุเลนี่ของแท้มันต้องแบบนี้นี่มันต้องเอาปลากุเล
กุลาหลังเขียวฮะ
ไม่ใช่จะหวานอะไรปลาปอกปลา ปลาเป็นแก้วเป็นเกลี้ยวอะไรบอกหัวตะกั่ว
เมื่อกี้เป็นไง
อะไรครับ อันนี้ปลากุเลครับเขาเอาไปยำสด ใช่ครับตัวนี้แพงมาก เอาไปยำสดเลยครับตัวนี้
โอเคสวยงาม
ยำยำใส่ตะไคร้พี่ เขาเล่เอาเนื้อแล้วก็ยำเลย ฮะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นู่นน่ะริมริมข้างๆฝั่งนู้นน่ะข้างโขดหินน่ะ
ริมๆเลยนะครับผม
ไม่เห็นฝูงนะไม่เห็นฝูง แต่ปลาปลานี่มันน่าจะอยู่ลึก ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูคุณทอมครับหวานอยู่ริมตลิ่งฝั่งนี้ฮะแถวแถว แถวโขดชายหินเนี่ย
เต้ยไม่เอาด้วยเหรอเต้ย
โน่นมันต้องเถิบไปใกล้ๆกับโขดชนหินชายหินฝั่งนู้น
รอเต้ยก่อน
ปลาเล็กก็อยู่ในแนวขอบตลิ่งนู่นแหละใกล้ๆตลิ่งที่สุดอะ
น่าจะใช่ เต้ยไหม เต้ยวานแบบไหนไทยหรือว่า ไทยหมด แข็งใช่ไหม
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับระหว่าง
เอา
คุณเต้ยกับคุณทอมนะครับว่าช็อตนี้ใครจะได้ จำนวนของแต้มเยอะกว่ากันนะครับผม
ไหนยังไม่ลงน้ำเลย ปึ๊บ ปึ๊บ
ด้วยเดียวผมตีโป่งเลย
ฮะ
ช็อตนี้นะมาลุ้นกันนะครับผมใครได้น้อยกว่าคนนั้นเสียค่าปรับนะครับ
แห
โอ้โหครับมีแต้มขึ้นมาอยู่ครับมีแต้มขึ้นมาอยู่ครับผม
แหเลย เอาอะไรวะเนี่ย
เรามาลุ้นครับ อืมอุ้ยมีอยู่นะคุณทอม
เอาอะไร
ป้า
ปลาอะไร
ใช่เปล่าวะ
ปลาอะไรวะเออปลาอะไรวะ
ไม่รู้มันมีตัวอยู่นะ
ปลาอะไรอ่ะ
ดูก่อนดูก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เรามีการเดิมพันกันเกิดขึ้นแล้วว่าใครได้แต้มน้อยได้เสียค่าปรับนะ
เฮ้ยอันนี้ปลาอะไร
ไม่มีไม่มีตะกั่ว
นี่ไง
อ่านั่นนั่นเป็นไงล่ะ
นี่ปลาอะไรได้
โอ้
งงป่ะ
โอ้ได้หนึ่งแต้มครับผม
แก้วเปล่า เป็นแก้วตัวใหญ่ป่ะ
อันนี้อันนี้จะนับแต้มไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยคือปลาที่เราหว่านตัวเมื่อกี้เนี่ยพอมันโตแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
อ๋อ
มันไม่ใช่โตปุ๊บเป็นปลากุเลานะ
อื
เนี่ย
ม อันอันนี้นับแต้มไหมเนี่ยคุณ นับนับโอ้โหต้องเสียค่าปรับปะล่ะ
นับไปข้างหน่อยนับไปข้างหน่อย
โอ้โห
ให้ผมไปหว่านนู่นไปล่ะ
นี่ค่าปรับค่าปรับเบียร์สามขวดครับผมเดี๋ยวผมไปเป็นพยานนะครับเด็กเป็นพยานให้เขาแล้วก็
อย่าไปหว่านฝั่งนู้น
ครับ
ไปหว่านฝั่งนู้น
ค่าพยานก็หนึ่งขวดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับ เอาละครับผมเราก็จะเริ่มช็อตต่อไปนะครับสำหรับ
เอาฝั่งนี้ด้วย
คุณต้นกับ คุณเต้ยฮะคุณเต้ยกับคุณทอมนะครับเพราะว่านะครับระหว่าง
ไหนวะ
ระหว่างสองยูทูบเบอร์นะครับที่เราประสานร่วมมือกันในการออกคลิปในครั้งนี้นะฮะ
พี่ต้นชอบแบบนี้ชอบเลยใช่ไหมแบบนี้ เวลาเอาหวานริมนู้นมาเลยเวลา
เอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะ
แกไหมว่าล่ะ
เออ เออ
ไม่เห็นเลยว่ะ ไม่มาหรอกปลาปลามเข้าหา เขาเครียดเขาเครียดแล้วเขากลัวเขาไม่ได้แต้มไง
เออเป็นไงล่ะ การเดิมพันมันมีครับผมพยานก็มีพร้อมครับ
เดี๋ยวเราเอานี่เลยเราเอานี่ได้จบดอกนึงนี่ดอกนี้เกิดเลย สู้เราไม่ได้หรอก
<laughs>
มานี่มานี่
เอาละ
เราไม่ต้องรอเราเอานี่เลย
เดี๋ยวแบบคุณเต้ยเขาบอกว่าผมขอเปิดก่อนแล้วกันนะฮะ
นี่เลย
อ่า นี่ครับผมไปละหนึ่งช็อตฮะลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวมารุ้มาลุ้นเนี่ยนะกับช็อตของคุณเต้ยในรอบนี้นะฮะ นี่ ช็อตนี้ดูครับว่ามีเหนื่อยไหมฮะ
ตีโป่งไปแล้วครับ
อ่าตีโป่งคุมไปแล้ว อืมครับผม วันๆนะครับเต้ยหาแต่เรื่องนะครับเขาว่า
ไหนวะ
<laughs> เอ้ยไม่มีว่ะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยคุณทอมรอบนี้นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
มันหนีไปหมดแล้วไม่มีแล้ว
ตู้แดงอะเพียบ
โอ้โห
ฮะ
ตู้แดงอ่ะ เต้ยแล้วบอกว่าอย่าวานอย่าวานตรงนี้แหละ แล้วไปสู้แดงไป
อืม ไป
ไหน
แล้วพี่ แล้วพี่วานทำไมอ่ะ
เดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวปลดก่อน
หมดตอน
ใจเย็นๆคุณทอม
หาเรื่องอีกแล้วดูดิ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม
โอ้ยไม่เยอะหรอกแค่นี้
เอาละครับมารับชมช็อตนี้กันนะฮะ หลังจากเราเจอฝูงปลา ปลาเข็มนะฮะ อืมแล้วอยู่ข้างๆข้างๆคนเสาเลยไม่ยอมออกนอกเสาด้วย ทำยังไงให้ปลามันออกนอกเสาได้วะ
ไม่ยอมออกอ่ะ
มีอะไรโยนให้มันตกใจบ้างไหม กลายเป็นเรียกปลาให้มาหาย นะฮะเดี๋ยวเราต้องดูช็อตนะฮะว่าคุณเต้ยจะทำวิธีไหนนะฮะ สำหรับฝูงปลาฝูงนี้นะฮะ ดูความสามารถของคุณเต้ยนะฮะ อ่าความสามารถจะเพียงพอจะล่อมันได้ไหม โอ้โหเป็นไงล่ะโธ่เจอสูตรนี้เข้าไป
จุ่มเลยไปนู่นแล้วเนี่ยไปข้างหลังพี่แล้วเนี่ย
โอ้โห
นี่มานี่มานี่
สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมาครับผม อืม
หนีปะล่ะ
โอ้โห
โอ้ ไม่น้ำลึก
สูตรนี้ไม่สำเร็จครับผมเรามาดูคุณทอมครับว่าจะมีสูตรอะไรที่มันแปลกๆบ้างฮะ นู่นนี่ฝูงตัวหนึ่งเนี่ย
ไต้หวันไม่โดนอ่ะ
อืม
น้ำลึกอยู่มากี่เมตร
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ว่าเต้ยหวานฮะใช้เต้ยจุ่มฮะ
เต้ยจุ่มเอาเต้ย
เต้ยจุ่มครับ
เต้ยจุ่มเอา
มันต้องต้องกว้างกว่านี้
ไปไหนหมดแล้วเมื่อกี้เต้ย ไม่โดนอ่ะ
ไม่โดน
ยกผงเลยนะเมื่อกี้
มุมแคบนิดเดียวเองแหเต็มลูกน้ำครับ
อ๋อไอ้นู่นนู่น ไปเอาถุงนี่ แต่ เต้ยหลังตัวแดงอ่ะเต้ยอย่าเด็ดขาดนะ ดูดิ รถ
อืม
ล้านตัวเลย
อย่าไปยอมอย่าไปยอมเราอย่าไปจือฮะคุณเต้ย การจือมันไม่ใช่นิสัยของเราครับผมเราอย่าไปจือ
อย่าเด็ดขาด
อ่า
อย่าเด็ดขาด โอ้โห
เป็นไงล่ะโธ่ดูแต่อยากจะซูมให้ดูแล้วเกินไอ้ปลาฝูงน้อยๆเนี่ย
ล้านตัวนะ
มีร้านคำที่อยู่ในใจฮะ
โอ้ยฝูงอะไรอะเต้ยไปนู่นแล้ว
เอาแล้วครับผมโอ้โหไปเข้าเข้าแหเลยครับผม
ตึงแหไว้ก่อน
ถ้าคุณทอมกระโดดตามแหสักนิดนะก็จะจุ่มตัวปลาไปดีอ่ะ
นี่ไม่ต้องปล่อยลงลึกนะ เดี๋ยวโดนสมอ
อืมเป็นไงฮะ
สมอไม่ได้เท่เสมอนะ
อืม
สมอติดยับ
ไม่ติด
เอามามีไหมล่ะ
มาลุ้นฮะมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
มีไหมล่ะ
โอ้โห
มีไหม
นี่ดิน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 
มาครับสำหรับเรารอน้ำขึ้นนะครับเราก็มาเกาะลอยก่อนนะ ก็ได้ปลาไปสองกิโลนะ ปลาอะไรเต้ย
<laughs> ปลาเป็นแก้วปลาที่เราไม่อยากได้นะครับผมนี่
<laughs>
ปลาปลาเล็กก็
เออเด้อ
อยู่ในทางนี้
ใช้ปลาเล็กปลาซิวอะไรเนี่ยฮะเนี่ยให้ดูดีกว่านี่เนี่ย
โอ
คุณทอมชี้หมาย
้ปลาเป็น
ปลา
พี่ทอม
แก้วนะ
เล็กฮะ
ชี้หมายครับผม
อันนี้เราจะไปทำอะไรกินพี่ทน
ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีฮะที่บ้านฮะว่าเราจะทำเมนูอะไรครับ
อืมไป
ทอดกรอบ ไปครับผม ติดตามคลิปหน้านะครับ
ไปครับเดี๋ยวเราก็ย้ายหมายกันนะครับผมมูฟไปหมายใหม่นะครับผมไปหาดวอนนภา ลุย